I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head.
ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปจากทางช่อง Motor Earth ด้วยนะครับ
I just want to look my way and never.
Honda เตรียมเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แนว Touring NX สองร้อย ซึ่งข่าวล่าสุดจากประเทศอินเดียครับ ว่าอาจจะเตรียมเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แนว Touring Adventure รุ่นใหม่อย่าง New NX สองร้อย ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ โดยจะเป็นรถที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Hornet สองจุดศูนย์ ที่เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ในแนว Naked ครับ โดยขุมพลังนั้นครับน่าจะได้อยู่ที่ ร้อยแปดสิบสี่ ซีซีครับ หนึ่ง สูบครับ แล้วก็ระบบจ่ายน้ำมันเป็นแบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ระบายความร้อนด้วยอากาศครับ โดยจะได้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดสองหก แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับทำแรงบิดอยู่ที่ สิบหกจุดหก นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาทีครับ โดยทางค่ายปีกนกครับได้ทำการจดทะเบียนชื่อรุ่น NX สองร้อย เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนั่นเองครับ โดยทางเว็บ indianautosblog ครับได้เผยแพร่ภาพ render ว่าที่รถรุ่นใหม่ให้ออกมาได้ชมกันครับ โดยการออกแบบนั้นนะครับ ด้านหน้าอาจจะมีการปรับออกแบบไฟหน้าใหม่ครับ ติดตั้งชิวด้านหน้า และปรับแฮนด์ให้เป็นแบบแฮนด์บาร์ยกสูงครับ เพื่อที่ให้ท่าทางในการขับขี่เป็นแบบ touring มากขึ้นกว่าเดิมครับ รวมไปถึงการปรับความสูงใต้ท้องรถให้มากขึ้น พร้อมกับการ์ดเครื่องยนต์ด้านล่างด้วยครับ เพื่อที่ทำให้มันขับขี่ผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ติดขัดอะไรเลยครับ หรือว่าง่ายๆครับ เกิดมาลุยนั่นเองครับ รถมอเตอร์ไซค์ Honda NX สองร้อย คันนี้ครับ แต่เบื้องต้นครับ New Honda NX สองร้อย น่าจะเน้นทำการตลาดอยู่ที่ประเทศอินเดียเป็นหลักก่อนครับ แต่ยังไม่มาที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราจะต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงครับว่า NX สองร้อย จะเข้ามาตีตลาดที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ เราต้องคอยติดตามข่าวกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ กับรถแนว Touring Sport คันนี้ครับ NX สองร้อย ทางค่ายปีกนก มีใครสนใจบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับ ขอความเมตตากดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปของทางช่อง Motor Earth ครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ